เฮ้ย
สวัสดีครับหน่อยสิลูก ร้อนนะครับ เป่าก่อนโอ้ยร้อน อร่อยไหมล่ะ แม่บอกแล้วฝีมือแม่มันอร่อย
ดอกใจอ่อน
มันเค็มไหม เค็มไหม
เค็ม
ไม่เค็มนะ
เค็มหวานด้วย
โอ้หวานด้วยเหรอ หรอ สวัสดีครับหรือยังเรียกยายๆกินหรือยัง
ใช่
กินข้าวกับเปอร์ครับบอกดิ
เปอร์กินข้าวกับเปอร์
เปอร์กินข้าวกับอะไรครับ อร่อยไหมลูก เอา รีบกินจะรีบลงไปหาตาทองจะได้ไปจับปลา มันไม่เผ็ดหรอก
ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำตาลนี่ไง
ไม่ใส่ครับ แม่ใส่แล้วตอนทำ กินเม็ดข้าวด้วยอย่ากินแต่ตอน
ตอนใด
ตอนไก่ อร่อยไหมล่ะ
กับหมู
เยี่ยมไหม
กับหมู กับ แกง
มันไม่แข็งหรอก
กับหมู
กินเม็ดข้าวด้วย
แบบ
แซ่บ
แบบ
เผ็ดอะไร
ตัวน้ำตาล
น้ำตาลเผ็ด ใครบอก
พริกเผ็ด
พริกเผ็ด กินเม็ดข้าวโชว์แม่หน่อยครับ ไม่กินข้าวไงจ้าจะกินแต่ตอน แม่ป้อนไหม
ได้
ให้แม่ป้อนไหม หรือกินเอง
แม่ป้อนป้อน
เอากินเองเลยถ้าเก่งแล้วกินเองเลย
เดี๋ยว
อย่างนี้มันก็เป็นหนุ่มเร็วนะสิ โอ้โหแป๊บเดียวมันก็จะเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ จะไปตัดผมไหม หยำคือคนบ่มีแขวเนาะ จัด สูมีแขวบ่
นี่
นี่หยำเคี้ยวเข้าแหม คือคนบ่มีแขวเนี่ย
จับปูลำ อลัมปูนา จับปูมามันก็ปูทะเล เก่งจริงเออ ถ้าเรายังไป ก็เออยังไปดับไป
กินข้าวเขาไม่ให้ร้องเพลง ข้าวจะติดคอ
แม่ อร่อย
อร่อยสิ เพราะแม่นุ้ยทำ
หอม
แซ่บมาก
แม่กด กด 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 กดตัวนี้ให้หน่อย ไอ้ปิ้งหมูปิ้ง
เออ วันนี้มีไก่ก็กินไก่ หมูปิ้งค่อยกินวันหลัง พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เอ้ย พุ่น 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 พุ่น
เสียเลยบัดนี้
ให้เบิ่งกันเด้อ
ยายสุเสียเลยความพอ
โอ้ย อย่า ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เบิดเลยเด้อ
เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเอ้ย เอาจังได้มานี่
เอาจังได๋ เจ็บไผจะมันล่ะบาด
<laughs> เอาลุย
ลุย
เอายายเพียงลุย ตัวยายเหยียบ ตัวยายเหยียบ
เหยียบเด้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
คนอีสานเด้ ขวัญมาเด้อ มาน มานเด้อหนุ่ยเอ้ย มานอีก
<laughs> ออนซอนอีสาน ออนซอนอีสาน เออ โอ้เนาะ เป็นจังบุญพี่น้อง โอ้ย ยายเพียงลกเอา ลกเอาเลย เอาอีหนุ่ยสับไว้ ยายเพียงเก็บ นี่ นี่ นี่
ไปเลย
ยายเพียงเก็บ
พอได้เร็วกับพอได้ได้ไป
อุ้ย ยายเพียง ตัวยายเหยียบ ตูมเต็มเลยนี่
ไป ดอกบ้านก่อน จะโทรไปหา
นี่เด้อ นี่เด้อ นี่ เออ เร็ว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 
เร็วอะไรนะ
ย่านมีคนมา
ว้าย เพราะว่าเป็นจังบุญจังชาติเลย
จังว่า กับผู้ขาว่าอยู่ว่า ขอเห็ดปวกแหน่จักหมู่
เป็นยังจังเหยียบนั่น
ยายสุเพียนว่า
นี่ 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 ใช่ เออ เหยียบนี่
เสียบขึ้นไว้ให้เด้ ยายเพียง เซายาง เซายาง ยืนอยู่จังสันละ ยืนอยู่จังสัน นี่ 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 โอ้ เหยียบเบิด
ตู้ไปทางพุ่น ทางยายเพียง
นี่ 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 เอาแน่นั่น เอาแน่น่ะ เออ
เอาหาดีๆ หาเย็นๆ มึงบัด
หาเย็นๆ มึง
เย็นๆ กูเหยียบเลย หันในขอนใหม่เงอะขึ้นมึง โอ้ย หอม
เป็นจังบุญพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตถ่ายก่อนเด้อ
ออนซอนอีสาน
ออนซอนอีสานยายหลี
ไปเหยียบคือกัน
ตุ่มเละเลย ฝนตกเมื่อวานพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดเผิ้งเข้า ขี้เก่าอีกแล้ว ขี้เก่าอีกแล้วพี่น้อง ขี้เก่า ขี้เก่าอีกแล้ว แต่บ่เป็นหยัง
ปวกด้วย นี่สองดอก
ปาดติโต ขายาว ปวกสายน้ำ เออ ปวกสายน้ำ แต่ขี้ บ่ ขี้เก่าเขา ได้กินแต่ขี้เก่า แต่ก็ยังได้กินเด้อค่ะ อีกสองดอกนี่นะ โอ้ ดอกน้อยๆ ส่ำเห็ดอันนั้น เออ ส่ำเห็ดปวกไก่น้อย แกงแซ่บอยู่ ละโงกขี้เถ้าพี่น้อง ถืกฝน สับเลย นี่ดอกจุ่มก็มี ละโงกขี้เถ้า นี่ดอกจุ่มมันค่ะ เห็ดกะทิหรือละโงกขี้เถ้านะคะ ตัวนี้แกงหวานแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น หนึ่งดอก ดอกนี้หัก เหลือแต่ขา ขาก็ได้ โอ้ย ตาย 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 ทำกล่อง โอ้ ได้บ่ ได้อยู่ค่ะ เอาไข่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง หัวหยอง พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง เอ้ย พุ่น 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 ให้เบิ่งกันเด้อ โอ้ย อย่า ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เบิดเลยเด้อ
เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเอ้ย เอาจังได้มานี่
เอาจังได๋ เจ็บไผจะมันล่ะบาด
<laughs> เอาลุย เอายายเพียงลุย โตอย่าเหยียบ โตอย่าเหยียบ
อย่าเหยียบเด้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
คนอีสานเด้ ขวัญมาเด้อ มา มาเด้อหนุ่ยเอ้ย มานี่
<laughs> ออนซอนอีสาน ออนซอนอีสาน เออ โอ้เนาะ เป็นจังบุญพี่น้อง โอ้ย ยายเพียงลกเอา ลกเอาเลย เอาอีหนุ่ยสับไว้ ยายเพียงเก็บ นี่ นี่ นี่
ไปเลย
ยายเพียงเก็บ
ผู้ใดเร็วกับผู้ใดได้ไป
อุ้ย ยายเพียง โตอย่าเหยียบ ตูมเต็มเลยนี่
ไปดอกบ้านก่อน จะโทรไปหา
นี่เด้อ นี่เด้อ นี่ เออ เร็ว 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 เร็ว
ขาสั่นอยู่ดอกเนาะ
ย่านมีคนมา
ว้าย เพราะว่าเป็นจังบุญจังทานเถอะ
จังว่า กับผู้ขาว่าอยู่ว่า ขอเห็ดปวกแหน่จักหมู่
เป็นยังจังเหยียบนั่น
ยายสุเพียนว่า
นี่ นี่ นี่
เออ เสียบขึ้นไว้ให้เด้ ยายเพียง เซาย่าง เซาย่าง ยืนอยู่จังซั่นละ ยืนอยู่จังซั่น นี่ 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 โอ้ เหยียบเบิด นี่ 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 เอาแน่นั่น เอาแน่น่ะ เออ
เอาหาดีๆ หาเย็นๆ มึงบัด
หาเย็นๆ มึง
เย็นๆ กูเหยียบเลย หันในขอนไม้เลิกถึงมึง โอ้ย หอม
เป็นจังบุญพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตถ่ายก่อนเด้อ
ออนอีสาน
ออนซอนอีสานยายหลี
ไปเหยียบคือกัน
ตุ่มเต็มอยู่ หัวลุกหัวหลุนไปเบิด โอ้ หมู่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สิย่างกูก็บ่หันย่าง
เฮ็ดหยังเราบ่หันย่าง บ่ให้เราย่างเด้อพี่น้อง
นั่นเองบ่แม่น ตรงเราย่างดอก ได้หลี บ่ต้อง บ่ต้องย่างดอก
อย่าย่าง อย่าย่างว่าติ น่ะเนาะ มึง <laughs> บ่ให้เราย่างก็ให้เรานั่งเผาเห็ด
อันนี้ของแท้เนาะ
ของแท้บ่ให้
ให้ย่างกับย่าง บ่ให้ย่างกับบ่ย่างอีหลี
เออ อันปักขึ้นไว้ให้ เราก็บ่เก็บเอาได้ยายนี่ โอ้ อันนี้ เราก็นั่งซื่อๆ
เก็บแล้ว
เออ
เก็บแล้วบ่เบิดเนาะ
นี่บ่เบิด นี่ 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 นี่
นี่
เอาไปที่นี่เห็นว่าทอยที่ชอง
ชอที่ชอน
มากับคนเฒ่า เห็นอีกบ่ หาให้ทั่ว ดอกพี่น้อง โอ้ คุ
ไอ้ตาดีก็สายไป
อ่านให้ยายย่างเด้อค่ะพี่น้อง บอกยายให้ย่าง เอิด ปิโถ ออนซอนอีสานนี่ล่ะพี่น้อง คนเฒ่าหายไปทางใดเบิดวะ โอ้ย ขาขาดบ่ อุ้ย ส่ำนี้ก็เอา ออนซอนอีสาน เข้าใกล้ หน่อไม้พี่น้อง <coughs> ขึ้นหลายหน่ออยู่ บ่เอาดอก ให้ผู้เพิ่นกินเอา เอ้า หาสนมันมานี่ พี่น้องเอ้ย ให้จังสิเห็น เห็นหัวมันบ่มานี่
เห็นหัวอีกแล้วเด้อ สุเพียนเอ้ย
เห็นอีกแล้วเด้อ สุเพียนอยู่ไส สุเพียน สุเพียนหาย <laughs> อ้าว หาเด้อ หาเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วนี่ เห็นหัวมันอีกแล้วนี่ เออ นี่ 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 ปวกจิก นี่ นี่ เห็นบ่ยาย
สี่แล้วก็สี่อีกไม่เจอ
เออ นั่น ยายลีได้แล้วนั่น ยายเปียกตัวก็ไปทั่ว
มีหนามเนาะ
เอ้ย มึงพี่น้อง เห็ดปวก หัวแต่ออก เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้อง ข้าวนะคะ เห็ดเผิ้งข้าว บานแพ้แว่เลยค่ะ เห็ดเขาไข่ โอ้ย งามเติบ เผิ้งข้าวพี่น้อง กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ล้างเรียบร้อยนะคะ ผลงานมื้อนี้ได้บ่หลายดอกค่ะ แต่พอกิน แบ่งๆ กันสามคนนะคะ กับยายๆ นั่นค่ะ พี่น้อง อีเห็ดปวกนี่หอมหอม นั่งล้างไปนำก็หอมไปนำค่ะ เดี๋ยวสิลงไปหาพ่อใหญ่จัดเปิดละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ